ครับเพื่อนครับมาซ่อมพัดลมอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็น พัดลมดิจิตอลนะครับ ไอไอไอออนประมาณนี้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับนี่ ตัวสูงนะครับยืดคอได้ นะครับตัวสูงยืดคอได้ ครับรุ่นนี้ก็ คนใช้น้อยนะครับแต่เป็นระบบของ ดิจิตอลนะครับนี่ครับ เสียบปลั๊กครับผมเดี๋ยวเรามา กดดู กดปุ่มปุ่มมีปุ่มเดียวนะครับนี่ เงียบกิ๊บ เหมือนปุ่มจะเสียเนาะ ผมลองเอานี้เกาะดูก่อน โอ้ปุ่มไม่ค่อยดีครับเนี่ย ปุ่มไม่ค่อยดีครับผมแล้วก็ใบไม่หมุนครับเงียบ ครับก็เดี๋ยวเราถอดตรงนี้ออกมาดูก่อน ว่า ใบมันขยับได้หรือเปล่าเวลาเรากด
จะไม่ใช่แนวทางการรักษาเป็นทางเลือกแรกแต่จะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อรักษาด้วยวิธีการอื่นแล้วไม่ได้ผล
เหมือนไม่สั่นเลยครับผม เดี๋ยวเราหมุนออกก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ที่มีการนำมาใช้
โหอะไรหายากนะครับแบบนี้
คลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด
นี่ครับ เอ่อเวลาเราถอดออกนะครับเราจับดูนี่ครับ มันจะนิ่งครับผมอันนี้มันติดอยู่นี่ไฟไฟ standby อยู่ครับเขียวๆนี่
ใช้ในทางสันทนาการและไม่แนะนำให้ใช้สารสกัดกัญชาหรือกัญชาเพื่อบรรเทาอาการปวดหัวนอนไม่หลับด้วยตัวเองยกเว้นการรักษาเฉพาะซึ่งอาจพิจารณาเป็นรายบุคคลไป
นี่ครับ นี่ครับ อ่าลักษณะนี้ฟิว
ฟังเสียงคุณหมอสมศักดิ์ครับ
ข้างบนน่าจะ น่าจะขาด ไฟมันเข้าอยู่แต่ข้างบนไม่หมุน นี่ครับ ต้องรื้อครับผมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราจะรื้อนะครับผมเราก็ถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ดูด้านหลังครับ เ
เพราะว่าสารนี้ต้องตรวจในห้องแลบต้องจ่ายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราถอดข้างหลังข้างล่างออกครับเพราะว่า เราต้องดูวงจรนะครับ ตัวหมุนออกมา ก็ลองงัดออกดูว่างัดออกได้ไหม ยังไม่ได้แสดงว่ามีตัว ล็อกตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ อาจจะ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันครับเราก็ลองพิจารณาแล้วก็ลอง นี่ดู
ถ้าจำไม่ผิดที่เคยคุยกับอาจารย์ออส
นี่น็อตสองตัวครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวขันน็อตออก ครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวล็อกครับเนี่ยล็อกดึงถอยหลังมาครับ เสร็จแล้วก็ออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น เอ่อน็อตสี่ตัวนะครับ ห้าตัวตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราถอดน็อตทั้งห้าตัว ก็นี่ครับ พอดึงออกมาก็จะมี
เยาวชนอะไรอย่างเงี้ย
วงจรแบบนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าเท่าที่ไป
ตัวนี้ก็เป็น C นะครับ C คาปานะครับ
ดูข้อมูลส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่คุยกับอาจารย์ออสแล้วว่าที่เรากังวลกันก็คือสาร
เอ่อจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
ที เอช ซี ไม่ควรเกิน
เอ
ศูนย์จุดสองเป่อร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
อสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์
ไม่งั้นจะจัดเป็น สารเสพติดซึ่งไอสาร ที เอช ซี มันจะไปเยอะในช่อดอกแต่ถ้าเป็นกิ่งก้านใบลำต้น ค่าไม่ถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เอามาใส่เนี่ยค่า
นี้ก็จะเป็น
ที เอช ซี มันไม่ถึงอยู่แล้วแต่ประเด็นที่เป็นข่าวมันคือ ซี บีดี
อืมคืออะไร
มันไม่ใช่ตัว ที เอช ซี ถูกไหมตัวที่มันเป็นข่าว่
<laughs> อา
ซึ่งอันนี้ในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้มีการพูดถึงประเด็นนี้เท่าไหร่เพราะเวลาเราคุมเราก็คุม
เป็นของจีนนะครับ
ที เอช ซี
ใช่ เพราะว่าเป็นสารเสพติดตัวนี้นะทีนี้เหมือนที่อาจารย์ออสบอกก็คืออยู่ที่ว่า
เมื่อกี้เรากดเนาะมันมีแต่ไฟขึ้นนะครับแต่มันไม่หมุนเดี๋ยวเราต้องถอดตรงนี้ออกนะครับ
ใครที่เคยกินหรือว่าไม่เคยกินด้วยอย่างคนที่ไม่เคยครับ
ครับผมพอถอดออกมาแล้วก็จะมี
ข่าวว่าที่ต่างประเทศมี
นี่ครับฝุ่นเกาะเต็มอยู่นะครับก็
ผสมกัญชาไปแล้วตอนแรกไม่มีอาการพอสักสองสามชั่วโมงเริ่มมีอาการ
ดึงออก ก็เมื่อกี้ปุ่มตัวนี้เนาะมัน
หนักเลยเนี่ยแต่ละ
กดแล้วมันไม่ไม่ไม่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ
เราจะ
แสดงว่ามัน
หรือว่า คุณรัชพลมีคำแนะนำไหมว่า
ยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับ เราใช้สแลกฉีดไปก่อนก็ได้นะครับ
ยังไงว่ามันมีสารอะไรที่มันมากเกินที่ร่างกายต้องการจะเป็นอันตราย
อ่า ครับฉีดฉีดแล้วก็ทำการ อาจฝุ่นอาจจะเกาะเยอะนะครับ
ที่ผสมกัญชาใช่ไหมครับ
เนี่ย
ครับ
ครับผมคืออย่างนี้ครับ ใน ในคนที่ยังไม่เคย
ตัวนี้คืออะไร
ไม่เคยกินหรือไม่เคยสูบกัญชามาก่อน
อืม
ค่ะ
โดยที่ไม่แนะนำครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเรา โดส
โอเคนะครับ กดย้ำๆไป ก็เดี๋ยวดึงจุกออกเลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนก่อนครับ ก่อนจะไปดูด้านล่างเนาะ ครับ ก็ด้านล่างดูคร่าวๆไปแล้วครับผม ก็ยังไม่มีอะไร ครับก็ นี้เราก็จะมารื้อด้านบน เพื่อจะดูว่าข้างบนมีอะไรมั่งนะครับนี่ครับถอดออกมาแล้ว ข้างบนมี C นะครับ C ค่า หนึ่งจุดศูนย์ ไมโครนะครับสมมติค่าน้อยมาก
ทางพรรคภูมิใจไทยก็คือประเด็น
ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมนะครับ อย่าลืมนะครับนี่เราต้องแน่ใจก่อนนะครับ ก่อนจะจับ
ที่ปปชชี้มูลว่ามีการ
ทีนี้ถ้ามันเงียบอย่างนี้นะครับ เราต้องมาดูฟิวส์ด้านบนครับ มันมีฟิวส์หรือเปล่า
ของคุณพ่อของคุณ
เพราะว่ามันเงียบมากนะครับ เงียบจน
ปราจีนปรากฏว่าคดีนี้
เงียบจนไม่รู้ว่าฟิวส์ข้างบนมันขาดหรือเปล่านะครับ
ซึ่งก็คือวันนี้จนบัดนี้
มันมีสองอย่างครับ คือกดลวดไหมกับฟิวส์ขาดนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้อง
โอเค เดี๋ยวรื้อด้านหน้าออกนะครับ
ยังมีคดีรุกป่านี้ก็จริง
ครับผมถอดออกมาสังเกตดูว่ามีรอยไหม้หรือเปล่านะครับนี่ ไม่น่ามีรอยไหม้นะครับ
ห้าร้อยหกสิบและ
แต่แกนมีรอยสึกหรอนะครับ เยอะเหมือนกัน
ก็ต้องหนีไปอีกเกือบยี่สิบปี
แกนน่าจะ
เช่นเดียวกับนายกนกวรรณก็โดนคดีบุก รุกป่าเหมือนกันนะคะ
ครับคือจะนับอายุความยี่สิบ
ทีนี้
ปี
เราก็จะมาดูว่า
อายุความนับตั้งแต่วันที่บุกรุก
สายไหนมันไปทางไหนนะครับมันมายังไง
ของคุณสุนทรเนี่ยเผอิญว่าไปเริ่มบุกรุกตอนปีสี่ห้า
โอเค
ค่ะ
มันก็จะครบกำหนดก็คือวันนี้พอดี
เดี๋ยวเรา
อ่า
แล้ว
ไม่เห็น
ที่สำนวนมาถึงมือปปชก็ปีหกสามนะครับก็นับดูแล้วกัน
มันไม่เห็นฟิวนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน
ส่วนของคุณกนกวรรณคดีที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยจะหมดอายุความกรกฎาคม
น่าจะฝังอยู่ข้างในนี่ครับ เราจะต่อตรงดูกันก่อนครับผมต่อตรงยังไง
ก็จะทัน
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม ตอนนี้น่าจะหมดหมดเวลาแล้วใช่ไหมเพราะว่า
นี่ ทีนี้เราต่อตรงนี้สายไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบ
หมดอายุความ
มันเข้ามาไหนครับนี่
เจ็ดนาทีนับถอยหลังนับนับเลยก็ได้
นี่
ตั้งนาฬิกาตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมจะให้ดู
ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
มันเข้ามานี้ครับสองเส้นสีดำกับสีเทา
ไปจากสื่อนานมาก
ทีนี้
เขากลับมาแล้วฮะ
เอ่อ ไอ้สีเทาเนี่ยครับมันเข้าไปเบอร์หนึ่งสองสามนะครับนี่ครับเบอร์หนึ่งสองสามคือสายนี้ขึ้นขดลวด
ก็ล่มเลยนะ
ก็
ภาพมันเหมือนเดจาวู
สีเทานี้
ตอนแรกเห็นข่าวเนี้ยนึกว่าข่าวเก่า
ไอ้สีดำนี่ครับเส้นสีดำมันจะวิ่งมานี่ครับวิ่งตามเส้นมาปื๊ดปื๊ดนี่ครับมันจะขึ้นสีเทาขึ้นเป็นไฟบ้านนะครับ ส่วนไอ้สีเทานี่มันจะเป็นเบอร์หนึ่งสองสามนะครับตรงนี้นะ ผมก็ลองเอาสีแดงนะครับตรงนี้โยงมาต่อตรงกับเบอร์เบอร์เบอร์สามเนาะ ปรากฏว่ามันเงียบนะครับ นี่ครับมันเงียบมัน แสดงว่าข้างบนมันมีปัญหานะครับ ทีนี้เราต่อตรงนะครับเราดู สายสีดำวิ่งมานี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเป็นสีเทา นี่คือสายไฟบ้านขึ้นขดลวดนะครับ เราจะเอาสีเทาตรงนี้ครับไปต่อคาปาด้านบน
แต่ว่าหลังจากนั้นปรากฏว่าลุงพลครับเดินเข้ามาแล้วก็ถามบอกว่า
อยู่ตรงนี้เนาะ ครับอยู่ตรงนี้
ผลักกันนิดๆหน่อยๆ
ผมดึงออกมาปรากฏว่าคาปามันเหมือนจะแตกครับนี่ นี่หลุดออกมาเลยครับมันเป็นอย่างนี้เอง หนึ่งจุดศูนย์ไมโครนะครับโอ้คาปามันใช้ค่าน้อยมากครับเนี่ยหนึ่งไมโคร
บอกว่าเอ้าก็ผมมาติดตามข่าวผมไม่ได้มาบุกรุกพื้นที่คุณ
ครับ หนึ่งไมโครเองครับมันจะไปหาตรงไหนได้นะครับนี่น้อยจัง
ไม่เห็นเป็นอะไรนี่
ไม่ถึงห้าไมโครครับหนึ่งไมโคร
ลุงพลเดินเข้ามา
หนึ่งไมโครก็เราไปเอาของเก่ามาใส่ดูครับผมเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกมาดูซิว่า เราจะวัดได้กี่ไมโครนะครับลองลองเอามาดูก่อนเนาะ เรายังจะไปต่อตรงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมว่าจะต่อตรงพอดีเจอ
ร่างกายครับเพราะไม่
ตัดออก
ที่ตัวเองเนี่ยไลฟ์สดในการรื้อถอนรูปปั้นพญานาค
ครับผมก็ตั้งไปในย่านนี้ครับเนี่ยที่มีขีดข้างๆนี้สองอันเนาะ ทำไมผมถึงบอกทุกคลิปครับเพราะว่าบางคนมาดูคลิปแล้วนะครับเขายังไม่ได้ดูคลิปอื่นเนาะ ก็ดูคลิปนี้ก็ทำเป็นเลยนะครับ แล้วมันจะมี N กับ F ตรงนี้นะครับข้างบน บางบางเครื่องมันมีเองมันครับทีนี้เราก็ปอกสายสองข้างนี้ เอาสีดำไว้ตรงไหนก็ได้ครับสีแดงไว้ตรงไหนก็ได้นี่ครับจับได้ ต้องขึ้นหนึ่งไมโครนะครับ แต่นี้มันขึ้นสองร้อยหกสิบ นี่แสดงว่าไอ้ที่มันแตกนะครับ นี่มันเสียไปแล้วเนี่ย
ไปแจ้งความชื่อคุณธนกฤษ
นะครับมันเสีย เดี๋ยวเราไปหา
ธุรมาน
ซีตัวเก่าๆนะครับ
ประจำจังหวัด
ซีเก่าเนาะเรามาวัดดูไอ้ตัวไหนได้หนึ่งไมโครเราจะเอาตัวนั้นเลยนะครับ
ว่าตัวเอง
ครับมันครับก็ หาตั้งนานครับไม่มีนะครับหนึ่งจุดหนึ่งไมโครนะครับ มีแต่ นี่ครับ หนึ่งจุดสองหกนะครับ ก็เกินมาไม่มากเท่าไหร่น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินนี้มันจะขดลวดจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา หนึ่งจุดห้า ที่ค่ามันลดเหลือ หนึ่งจุดสองหก มาเปลี่ยน ดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ครับเป็นครับก็ผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่ เอา ซี หนึ่งจุดสอง ใส่เนาะเดี๋ยวเราก็ลองมากดดู ก็เสียบปลั๊กดูครับผม ครับเสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นะครับดังติดติดอยู่ครับ ครับ ติดอยู่ ไฟมัน standby เขียวๆนี่ครับ จับดูครับผม เงียบกริบครับ ก็เหมือนกับไฟขึ้นไม่ถึงข้างบนนะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนครับผม ถอดปลั๊กออก เอ่อเหมือนที่บอกเนาะ เหมือน เหมือนกับ หนึ่งจุดสอง ถ้ามันจะมีก็คือมีแรง ผลักดันนะครับ เดี๋ยวลองต่อตรงนะครับ เอาสายสี สีสีไฟบ้านเนาะนี่สองเส้น นี่ครับ สีดำ ดูลายนี่ครับวิ่งปืดปืดมา มันจะเข้ามาสีเทานี่ครับเนี่ยสีเทาตรงนี้ ลายมันมีครับนี่ลายลายนี้ แสดงว่าสายไฟบ้านสีเทานะมันขึ้นข้างบนนะครับข้างบนเราเรารู้แล้ว เราก็จะมาปาดสายตรงนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกับสายสีดำ ฝั่งนี้นะครับ ของคาปาสีดำเนาะ นี่คือการต่อตรงดูว่าฟิวอาจจะอยู่ในขดลวดแต่เรามองไม่เห็นนะครับ คือลองดูก่อนนะครับเผื่อมันได้ก็แสดงว่าฟิวขาด เราตัดตรงนี้ก่อน นี่ครับผม ก็ตัดเส้นสีเทานะครับ ที่ผมไล่มาจากด้านล่างเนาะ ตัดเสร็จนะครับ เราก็ปอกสายกัน ครับก็ พอเราปอกสายเสร็จนะครับนี่ครับ เอามาใส่สีดำนะครับ ส่วนมากจะเป็นสีดำเนาะแต่สีแดงก็บางทีก็จะไม่มีแรงนะครับ ถ้าไม่มีแรงก็เปลี่ยนมาอีกข้างหนึ่งไม่ช็อตนะครับ อันนี้มาจากสายไฟบ้านนะครับ จากสองร้อยยี่สิบมันจะวิ่งขึ้นมาแล้วเข้าขดลวด แล้วมันก็จะผ่านฟิวนะครับ แล้วก็เข้านี้นี่ผมก็ตัดสายออกมาแล้วก็ต่อใส่นี้เขาเรียกว่า เราต่อตรงมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปรื้อตรงนี้ออก อ่าฟิวอาจจะ ขาดนะครับโอ้นี่ไงครับนี่รูฟิวอยู่นี่ นี่ครับก็ บางทีมันร้อนจัดนะก็ทำให้ ขดลวดมันร้อนแล้วก็ฟิวน่าจะขาดนะครับสาเหตุที่ขดลวดร้อนส่วนหนึ่งมาจาก แกนน่าจะสึกหรอนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ พอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาลองดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กครับผม ก็เวลาเราก็มีที่รองพื้นนะครับก็ใส่รองเท้านะครับเด็กๆจะลอกเลียนแบบนะครับสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันก็ใช้ไขควงนะครับอย่าไปจับสัมผัสพวกที่เป็นโลหะนะครับ นี่ผมจะจับตรงนี้เพื่อแต่ไม่ให้โดนโลหะนะครับเพื่อจะกดปุ่มตัวนี้เอง นะครับกดดังติดนะครับทีนี้เราก็มาดู นี่ครับไฟมันแสดง standby นะครับนี่เราก็มาดูนี่ นะครับมันหมุนแล้วครับผมเนี่ยเห็นหมุนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะปิดนะครับเพื่อนดูที่ นี่ครับเบอร์สองเบอร์สามปิดครับผมมาเบอร์สามนี่เบอร์สาม นี่ก็ปิดนะครับเนี่ย โอเคนะครับก็สรุปก็คือฟิวขาดนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เอ่อเราใช้ C ตัวใหม่ครับ C หนึ่งจุดสอง ไมโครเนาะเป็นตัวช่วย ตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่า ปุ่มแค่กดยากนั่นเองเดี๋ยวเราจะประกอบให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเราไปซ่อมข้างบนกัน น่าตัวนี้น่าจะเปลี่ยน เอาแกนด้วยเนาะนี่เราก็จะประกอบเข้าไปในตำแหน่งเดิมที่เราถอดออกมานะครับ ใช้ตะปูสองนิ้วนะครับ นะครับเคาะแกนอันนี้ออกนะครับเดี๋ยวเราจะถอดดูด้านในกันครับผมว่า อ่ามันมันสึกหรอหรือเปล่าถ้ามันสึกหรอต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวถอดน็อตออกทั้งสี่ตัวนะครับผม ก็ สังเกต ต้องเอาแกนนะครับมากับเจ้าด้านหลังนะครับมากับด้านหลังเพราะว่าสายเข้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมถอดน็อตออกก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเราเอาแกนเหล็กนะครับมากับด้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดึงสายมาอีกนะ โอ้ โอเคได้นิดนึงครับผม ปุ๊บนี่ เสร็จแล้วเราจะดึง ข้างหน้าออก ตัวนี้เราก็เก็บไว้นะครับหลุดออกมาจากไหนเรายังไม่ทราบ โอเคแกนไม่มีรอยนะครับนี่สะอาดเอี่ยมเลย ก็แสดงว่า เราไม่ต้องเปลี่ยนแกนใหม่นะครับเพราะว่า แกนไม่มีรอยสึกหรอเลยนะครับก็ที่มันร้อนเขาน่าจะเปิดนานเนาะ น่าจะเปิดนานนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ โอเคไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องให้เขาหน่อยก็ได้ครับ น้ำมันเครื่องเก่า นี่ครับ เปลี่ยนออกจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เก็บไว้ ขนาดรถมอเตอร์ไซค์ยัง ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเนาะนี่ดีกว่าน้ำมันจักรอีก โอเค ถ้าไม่มีรอยดำรอยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ใส่ไปในตำแหน่งเดิมแล้วก็ประกอบ ก็ทำการเทสอีกรอบหนึ่งส่งลูกค้าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับทีนี้เราก็มาทดลองนะครับถอดเสียบปลั๊กครับผม หมุนเรียบร้อยครับผม นี่สายปกติครับอ้าว หมุนกลับหลังครับเพื่อนๆครับ แสดงว่าเราต่อสายคาปาผิดครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดู <laughs> แล้วเอาใหม่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนข้างครับจากใส่ข้างสีดำนะครับเปลี่ยนมาใส่ข้างสีแดงเนาะเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูครับนี่ มันหมุนกลับหลังครับเพื่อนนี่ไม่เย็นเลยแต่ข้างหลังเย็นนะครับโอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ ครับ ผมเอา
นะคะนี่นี่คือปัญหาความเดือดร้อนนะคะ
เส้น จากไฟบ้านครับมาต่อใส่สีดำเนาะที่นี่เราก็จะตัดออก
เห็นบอกว่าล่าสุดนะคะตอนนี้ได้มอบหมายให้เพจการเดินรถต้นสังกัดตรวจสอบการบริหารจัดการ
แล้วก็เอามาใส่เส้นสีแดงแทนนะครับดูที่ว่ามันจะหมุนไปทางหน้าหรือเปล่าครับ
เที่ยววิ่ง
นี่คือการแก้ไขปัญหานะครับ
ให้เรียบร้อยละนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นเวลาค่ำเนี่ยนะคะที่คนต้องการใช้รถเมล์เยอะนะคะแล้วก็ต้องจัดการเที่ยววิ่งให้เพียงพอต่อความต้องการ
นี่ครับอันนี้ผมเส้นสีแดงนี่มันต่อมาจากสายไฟบ้านนะครับ ที่ผมตัดเป็นสีเทาเนาะผมเอาสีแดงมาต่อเพื่อให้มันยาวขึ้นเพราะว่า
ขอเวลาหนึ่งเดือนจะแก้ปัญหาให้เสร็จค่ะ
อ่ามันสั้นนะครับ
และพรุ่งนี้ค่ะ สิบโมงเช้านะคะ ทางกรมการขนส่งทางบกได้เชิญขสมกแล้วก็ผู้ประกอบการร่วมขสมก
นะครับก็ปอกสายใหม่ เสร็จแล้วก็เอามาใส่สีแดงนะครับทีนี้
มาชี้แจงเรื่องนี้ แล้วก็จะคุยกันค่ะถกกัน
อ่า
หา
ตรงนี้ไม่ต้องอันนั้นก็ได้ครับ
แนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันด้วยนะคะ
ไม่ต้องบักกีก็ได้ครับเพียงเราพันให้ดีๆก็พอนะครับ
คือเวลาบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เลิกงานสี่โมงครึ่งห้าโมงนะ
เดี๋ยวผมจะพันใหม่นะครับ
เท่ากับขสมกมีต้นทุนเพิ่ม
นี่ครับผม ก็มาต่อใส่สีแดงนะครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน
ครับ
บาท แต่ขสม
แล้ว ก็พัน
กยังคงต้องแบกรับภาระต้นทุนต่อไปจะไม่มีการปรับลดเที่ยววิ่งหรือว่าลดการให้บริการตามปัญหาราคาน้ำมันแพงแน่นอนนะคะ
แล้วก็ต่อใส่สายคาปา ข้างเส้นสีแดงนะครับ พันให้ดีๆไม่ต้องบักกีก็ได้ครับตรงนี้มันไม่หลุดไปไหนครับแต่ว่าขอให้พันให้หลายๆรอบหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็
กรรมการผู้จัดการใหญ่บขสคุณสัญลักษณ์ ปัญญวัฒนาวิจิตรยอมรับนะคะว่า
ใช้ เทปฟันสายไฟหรือ
ผลกระทบจากน้ำมันแพงทำให้ส่งผล
ท่อสีดำนี่ครับ สวมเข้าไปเพื่อป้องกัน
ต่อต้นทุนในการเดินรถ
เวลาสายหลุดสายอะไรเนาะอย่าให้มันไปโดนตัวอื่นนะครับ
บขสนี่คือวิ่งต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าขสมกนี่คือรถเมล์ในกรุงเทพนะคุณผู้ชม
โอเคประมาณนี้นะครับ
บขสไม่มีนโยบายนะคุณผู้ชมแต่ก็มี
กลับปรากฏว่า เกิดอาการอีกแล้วครับผม
แนวโน้มเหมือนกันว่าอาจจะมากขึ้นเพราะอะไร
กด ไปเสร็จปั๊บ
เดือนนี้มีนาเดือนหน้ากรกฎากรกฎานี่โอ้โหวันหยุดยาวหลายวันลองวีคเอน
นะครับเงียบนะครับ นี่ครับมันเงียบกริบเลย มันไม่หมุนนะครับมันเงียบ
ก็ต้องมีรถบขสในการ
นะครับโอเคเดี๋ยวทำสิครับ
ของยุโรปที่มีต่อรัสเซียแล้วก็การเปิดประเท้ศของจีน
<laughs> ลืมต่อนะครับโอ ยนะครับเอาเอาใหม่ครับผม
ส่งผลต่อความต้องการการใช้น้ำมันนะครับ
เมื่อกี้มันหลุดนะครับผมก็นึกว่าต่อเข้าไปแล้ว
ถ้าดูสถานะล่าสุดของกองทุนน้ำมัน
นี่ครับสายไฟบ้าน
เมื่อวานนี้สิบสองมิถุนายนตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบไป
โอ้ยเกือบพลาดครับเนี่ยเอามาต่อใส่สายสีแดงของคาปาก่อนนะครับผมแล้วก็พันใส่กับ
เก้าหมื่น กว่าล้าน เป็นบัญชีน้ำมันที่ติดลบ
คาปานะครับโอเคเอาใหม่นะครับผม ก็เปลี่ยนสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สลับจากสีดำมาไปสีแดงนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะง่ายๆครับก็กดสวิตช์แล้วก็ ลอง ดูครับนี่ นี่ครับมาทางหน้าแล้วครับผมนี่เย็นละ ก็แค่นี้เองครับถ้ามันหมุนกลับทางก็สลับจากสีดำมาเป็นสีแดงนะครับนี่ก็ได้นะนี่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองครับ มีดังแก๊กๆอะไรอะไรอะไร อ้าว เอาติดอะไรครับเนี่ยโอ้ยได้ลื้ออีกแล้วเนี่ย ครับเดี๋ยวสวิตช์สายเสียนะครับเดี๋ยวดูตัวสายอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าพัดลมมันติดแล้วครับผมนี่ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับผม อืมรู้สึกว่ามันจะไม่แรงเท่าไหร่นะ นี่ครับ สอง สาม ครับ ก็ความแรงจะน้อยลงเยอะเลยครับผมอาจจะคาปาด้านล่างครับไม่มีตัวเปลี่ยนครับก็น่าจะใช้ตัวเดิมครับผม โอเคครับก็คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาฝากเพื่อนอีกสำหรับวิธีการซ่อมเทคนิคเล็กน้อยนะครับเก็บไว้เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งนะครับ
ตาใกล้บ้าน
คลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขโมยของเขาไปเนี่ยไม่ได้แค่สองกิโลเมตรก็ไปไม่รอดนะจ๊ะเพราะว่าคนแถวนั้นเขารู้จัก